สิ่งที่พี่เรียวจะพูดต่อไปนี้อย่าเชื่อนะฮะน้องๆครับแล้วก็ให้ฟังหูไว้หู ให้ฟังเป็นนิยายแล้วกัน ก็จะเริ่มกันเลยน้องครับ เคยสังเกตไหมว่าเวลาผู้เสียชีวิตนะฮะเวลาไปไว้ที่วัดเนี่ยฮะ สิ่งหนึ่งที่คนเรามักจะเอาไปก็คือดอกไม้ ใช่ไหมดอกไม้ที่เป็นพวงหรีด นะแล้วก็วางไว้หน้าศพ นะฮะติดป้ายชื่อเพื่อเป็นการเคารพ นะฮะ แต่บางคน นำพวงหรีดแค่หน้าตาฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ฮะพวงหรีดเขามีไว้แค่ ไว้อาลัย นะฮะสำหรับ ให้กับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อก่อนนี้จะเป็นดอกไม้ล้วน แล้วพัฒนามาเป็นช้อน แล้วก็มาเป็นผ้าห่ม นะฮะ สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องของ ผ้าห่มฮะ เรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นกับ ชมรมอาสาพัฒนาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ฮะ เขามีการ จัด เอาของไปบริจาคนะฮะเหมือนกันเลยเหมือนกับคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ที่กำลังจะทำปลายปีนี้แน่นอนฮะ กำลังคัดเลือกโรงเรียนอยู่แต่อยู่ในนั้นจะมีเข้าข่ายว่าจะเป็นโมโลตูหรือเปล่าโมโลตูไม่แน่ใจนะฮะ มันต้องข้ามเขาไปพอสมควร แต่นั้นไม่ใช่ไม่ยังไม่ถึงยังไม่ว่ากันเอาเรื่องนี้ก่อน ที่ชมรมอาสาพัฒนาเนี่ยฮะ เขาก็รับบริจาคข้าวของ บังเอิญว่า เจ้าต่อฮะ ต่อเป็นเด็กวัดฮะ ต่อเป็นเด็กวัดคนหนึ่งที่ เอ่อเขาอยู่ตั้งแต่ประถมมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยแล้วต่อก็เป็นส่วนหนึ่งของชมรมนี้ฮะค่ายอาสาพัฒนา คือบางสิ่งบางอย่างต่อเห็นว่า อันไหนเหลือใช้ อันไหนที่ควรจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยต่อก็จะเก็บรวบรวมมาแล้วก็เอามาให้หนึ่งในนั้นจะเป็นผ้าห่มฮะ ผ้าห่มจากไหน ผ้าห่มจากพวงหรีดฮะ จริงๆเนี่ยครับการนำไปแจกคือการเอ่อการทำทานบารมีผู้เสียชีวิต ได้ทานนั้นไปด้วย ถูกต้องครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ มันเป็นเรื่องของ คนมือบอนฮะ นั่นก็เพราะว่า ก่อนเดินทางของค่ายอาสาพัฒนาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้หนึ่งวันครับ ก็จะเป็นการเช็คของแล้วก็แพ็คของ เพื่อที่จะต้องขน และนำไปนำพื้นที่ยังพื้นที่ ไอ้ช่วงที่เกิดเรื่องก็คือช่วงนี้แหละฮะ ก็ปรากฏว่า น้องจะสังเกตว่าค่ายอาสามักจะออกไปพื้นที่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นฤดูหนาว อ่าเพราะมันได้บรรยากาศมันได้อารมณ์มันได้ฟีลตรงนั้นนะครับ เขาก็จะจัดกันในช่วงเวลานั้น ที่ค่ายตรงนี้นี่เองเนี่ยก็จะมี กรรมการหรือว่าผู้ที่ร่วมดำเนินการอยู่ เจ็ดแปด คนนั่นแหละฮะ ก็ร่วมกันแพ็คข้าวของคัดของฮะ ของเล่นอยู่กล่องนี้เสื้อผ้าตรงนี้ แล้วมันคัดกันอะทั้งวันไง ทุกชมรมย่อมมีหัวโจกครับ นะฮะ ไอ้ต่อเนี่ย ถามว่าเป็นหัวโจกไหมถ้าอยู่ในหมู่เพื่อนๆก็ใช่แต่ก็ไม่ใช่โจกอะไรมากมาย นะฮะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า คนที่เป็นหัวโจกอ่ะ คือเจ้าพงฮะ พงเนี่ยฮะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเฮลเฮลมันๆออกจากแก๊บๆเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับตามภาษาเพื่อนฝูงไง โอ้ยของอันนี้เหรอโอ้ยโอ้โหเฮ้ยเก่าอย่างงี้คงกินไม่ได้เฮ้ยหมดอายุทิ้งเขาจะเป็นหน่วยอย่างเงี้ยหน่วยพูดมาก แต่ก็แพ็คด้วยนะ เขาคัดของกันจนถึงเที่ยงคืนนะฮะคุณผู้ฟัง แต่จากเจ็ดคนมันก็จะล่อยหลอเหลือสี่คน เหลือสามคน จนเหลืออยู่สามคนสุดท้ายนี่แหละฮะ สามคนสุดท้ายเนี่ยก็อาสาที่จะคัดกันยันเช้าเลยบางคนก็ขอนอน และคนที่ขอนอนที่สุดก็คงไม่แพ้ ไอ้เจ้าพงฮะ พูดมาก ออกแรงที่ปาก นะฮะ ก็ขอตัวไปนอน ในขณะที่นอนนะฮะ มันก็หนาวไงเพราะว่าบรรยากาศมันหนาวอากาศมันหนาวฤดูนี้นะฤดูหนาว ก็เลย หาผ้าห่ม มองซ้ายมองขวาไม่มี ส่วนใหญ่มักจะชอบอะไรใหม่ๆก็เห็นอ่ะผืนนี้ใหม่นี่หว่าเอามาห่มฮะ และไอ้นี่เป็นโรคอุตรินะ ชอบตดใต้ผ้าห่มฮะ ต้องขออภัยต้องพูดเรื่องนี้ นะฮะ ชอบตดใต้ผ้าห่ม มันก็อย่างเงี้ยแหย่เพื่อนก็ เอาละปาด ปาด ไอ้สองคนนะฮะหนึ่งในนั้นก็จะมีไอ้เจ้าต่อด้วยอ่าช่วยกันแพ็คของกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง นะเขาก็แพ็คแพ็คแพ็ค นะเดี๋ยวก็ยิงแม็กตึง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 แล้วก็เอามาเสร็จปุ๊บทากาวแปะเทป อะไรประมาณนี้ฮะ ก็คัด เตรียมที่จะขน นะขนไปรวบรวมไว้ด้านนอก นะฮะ ไอ้เจ้าต่อเนี่ยเขาก็เข็น ต้องใช้คำว่าเข็นเพราะมันเยอะมากเข็นกล่องออกไปด้านนอกครับดันออกไปด้านนอก ทางเดิน ของคณะ นะของของชมรมแล้วก็กำลังจะเข้าประตู สิ่งที่ไอ้เจ้าต่อมันเห็นเนี่ยฮะ เป็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งฮะ นอนข้างไอ้พง คุณผู้ฟัง คือผม แค่เล่าผมก็เห็นภาพแล้วว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่นอนใส่เสื้อใส่เสื้อสายสายสายเดี่ยวด้วยนะ นะฮะสีสีกรักอ่ะ อ่าสีคล้ายๆพระใส่เสื้อสายเดี่ยวเป็นคอกระเช้าไงฮะ แล้วผ้าถุง จงกระเบน แม่เฒ่าเลยฮะดีๆนี่เองนอนอยู่ นอนอีกฝั่งหนึ่งเลย ไอ้ต่อเห็นนี่ขยี้ตาก่อนเลยครับ แล้วเสร็จปุ๊บ ด้วยความที่ไม่มั่นใจก็เลยสะกิด เพื่อน เพื่อนก็กำลังเข็นออกมาพอเข็นเสร็จปุ๊บ ก็กำลังจะเดินเข้าเหมือนกันก็หยุดนิ่งๆเหมือนกันฮะ เพราะว่าภาพที่เห็นก็คือไอ้ต่อเนี่ย เออพงเนี่ยฮะมันนอน ริมหน้าต่างแล้วห่มผ้า แล้วด้านหลังของเจ้าพงเนี่ย เป็นผู้หญิงแก่ที่นอนอยู่เคียงกันเลยฮะ ไอ้สองคนนี้ก็ยืนอยู่แป๊บ แป๊บเดียวฮะ พงก็ลืมตาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ยิ้ม แล้วก็ตด ปาด แล้วก็หลับตาฮะ แล้วมันก็ขำไปด้วยกึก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 แล้วก็หลับ ไอ้สองคนนั้นไม่ขำด้วยนะฮะ เพราะสิ่งที่มันเห็นเนี่ย ดูแล้วมัน มันคงจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ก็เลย เพ่นเลยครับ คือไม่อยู่แล้วไงไปเลย ไปบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็ปล่อยให้ไอ้ห้องนี้ฮะห้องอาสาพัฒนาเนี่ยฮะ มีแค่พงนอนเฝ้าอยู่ รุ่งเช้าครับ รุ่งเช้าทุกคนมาแต่เช้าเพราะต้องรีบเอาของเนี่ย ลงไปข้างล่างเพื่อรอรถที่จะมารับ พอไปถึงปุ๊บ ทุกคนอึ้งฮะ คือไอ้ต่อเนี่ยมาถึงก็ท้ายๆแล้วล่ะ ก็เห็นทุกคนเขายืนมุงอยู่ ภาพที่เห็น ก็คือว่าไอ้เจ้าพงเนี่ยฮะ มันนั่งกอดเข่า ติดผนังเลยครับ หัวออกฟูๆนิดๆ <laughs> แล้วก็นั่งแบบ คือฮือฮือแล้วก็ตดไปด้วยพูดคือ ทุกคนขำก็ขำสงสารมันก็สงสาร เออแล้วมันก็ถามกันไงบอกเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร ไอ้พงก็โดนโดนประคองมาข้างนอกครับ เป็นอะไรพงเป็นอะไร กูกูโดนผีหลอกเฮ้ย ผีที่ไหนผีที่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าตื่นขึ้นมา มันอยู่ตรงหน้ากูเลย อะไรอะไรพงมึงอะไรอันนี้ตอบมันก็ คือประมาณว่า ทุกคนถามฮะ ว่า อะไรอยู่ตรงหน้าแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วทำไมหน้าตามันถึงเป็นอย่างนี้ ไอ้เจ้าพงก็บอก กูตื่นมา ก็เจอหน้าป้า อยู่ด้านหน้าเลยเจอจะจะหากันคืบเดียวกลัวมาก ลุกขึ้นมาโดนตบหัวด้วย ป้าบอกว่าเป็นเจ้าของผ้าห่ม โอ้โหคุณผู้ฟังฮะ เราก็เฮ้ย พอบอกเจ้าของผ้าห่มปุ๊บเนี่ย ไอ้ต่ออ๋อทันที อ๋อจำได้คือผ้าห่มมันมีหลายผืนไงฮะแล้วสีมันก็จะเหมือนเหมือนกันไอ้ต่อบอก สงสัยเป็นผ้าห่ม ผ้าห่มที่กูเอามาแน่ๆเลย ไอ้พงบอก กูไม่รู้ รู้แต่ว่าป้าบอกเหม็นมาก จะเอาไปทำบุญแท้ๆมึงยังทำให้เหม็น โดนตบหัว ไอ้ต่อก็เลยบอกใช่เลยของกูเอามาจากจากพวงหลีดเพราะ ไอ้พงก็ <laughs> ไอ้บ้าแล้วก็ไม่บอกกู ต่อมันก็ขำฮะคือทุกคนก็ขำแล้ว แล้วมันนั่งเล่าเล่าอยู่มันก็ยังตดอยู่ คือเนี่ยฮะ เรื่องราวที่มันแบบไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น คือผมมั่นใจว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ้เจ้าพงเนี่ยมันควรมันมันน่าจะทำอะไรเป็น คือเอาผ้าเข้ามาใช้โดยที่โดยพละการหรือไม่ขอไงฮะเราก็ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าตรงนั้นน่ะมันเป็นแบบไหนมันไม่เหมือนกับของเราไงฮะของของวัดฝายหินเนี่ยเวลาใครมาบริจาคเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะถวายให้เป็นของสงฆ์นะ นะฮะแล้ว เสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านก็จะคืนมาในนามของพระเนี่ยแล้วให้เราจัดการในนามของพระ ก็คือเหมือนกับว่า โยมที่ได้รับไปหรือว่าผู้ที่บริจาคมาก็จะได้อานิสงส์พร้อมกันไม่ได้เอาไปทำอะไรหรือว่าถ้าทำอะไรต้องขอก่อนไงฮะ แต่กรณีของไอ้พงเนี่ย คือพวกอุตริ คิดว่าของพวกนั้นเนี่ยของบริจาคมาเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ไงฮะ คือมันทำยังไงไม่ได้นี่คือแบบเรื่องราวสั้นๆที่พี่เรียวเอามาเล่าให้ฟังนะฮะคือมันอาจจะดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ระมัดระวังด้วยฮะเรื่องเรื่องแบบเนี้ยมันไม่เข้าใครออกใครฮะน้อง เอาละฮะ มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วสามตีสามหกนาทีฮะ ก็สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทางทีมงานของเราก้าวก่ายหรือว่าพาดพิงไปต้องขออภัยอโหสิกรรมมาณที่นี้ด้วยฮะไม่ได้ตั้งใจเลยทีเดียวนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับก็พรุ่งนี้เง็กเซียนฮ่องเต้นะครับก็จะมานั่ง standby ตรงนี้ส่วนพี่เลียวเนี่ยเดี๋ยววันไม่ศุกร์ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมานั่งตลอดแหละครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีภารกิจของ เอ เอฟ ที่จะต้องไปดูแลให้เขาด้วยนะฮะวันเสาร์นี้นะใครที่เป็นอยากจะเชียร์น้องเบนก็เชิญนะฮะตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป นะครับ อ่าที่นิมมานเหมินเนาะ แล้วก็ค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ฟังครับต้องบอกก่อนเลยว่า ให้สมาทานศีลห้าก่อนก่อนที่จะเข้านอนนะฮะเพื่อจะได้เป็นเขาเรียกเป็นเครื่องล้างใจ นะฮะและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้อง ชาวเชียงใหม่